สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงกันนะคะ มีส่วนประกอบดังนี้นะคะ มีเม็ดมะม่วงค่ะ มีอกไก่ค่ะ พริกปาปริก้า ต้นหอม หอมใหญ่ค่ะ ถั่วต้มค่ะ ถั่วแดงต้ม มีแป้งค่ะ ไว้สำหรับคลุกไก่ มีแครอท มีมะเขือเทศ มีน้ำตาลค่ะ มีน้ำ มีซอสหอยนางรมค่ะ ซอสซีอิ๊วขาว และผงปรุงรสค่ะ เรามาหั่นไก่กันเลยนะคะ หั่นไก่เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อจะได้ทอดสุกง่าย เราเอาไปคลุกกับแป้งค่ะ มาทอดในน้ำมันที่น้อยค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อไก่ที่นุ่มและกรอบค่ะเรามาหั่นแครอทกันเลยค่ะ หั่นตามใจชอบค่ะ แกะสลักบ้าง ไม่ได้แกะบ้าง ต่อมาก็หั่นพริกปาปริก้าค่ะ ลักษณะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าใหญ่ ต่อมาเราก็เอาซอสปรุงรสมาผสมกันนะคะ เพื่อจะได้ง่ายสำหรับการผัดค่ะ อันนี้คือซอสน้ำมันหอยค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสอโรมาตค่ะ กับน้ำต้มสุกค่ะ เพื่อเราจะได้เพิ่มปริมาณซอสมากขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาคลุกไก่กับแป้งกันนะคะ เราจะคลุกไก่ เป็นทีละชิ้นค่ะ แยกไก่เป็นทีละชิ้นใช้มือกด ระหว่างแป้งกับไก่ค่ะ จะได้แป้งติดเนื้อไก่เยอะๆ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็มาทอดพริกค่ะ เพื่อจะได้ไว้โรยหน้า เมื่อเราผัดเสร็จค่ะ เรามาทอดไก่กันค่ะ จะสังเกตว่าเราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เอาไก่ลงทีละชิ้นค่ะ เวลาเราทอดเนื้อไก่เสร็จ ชิ้นไก่จะสวยค่ะ ชิ้นไก่จะไม่หงิกงอนะคะ ถ้าเราทอดลักษณะนี้ เราหยิบไก่ทีละชิ้นนะคะ กลับหน้าค่ะ เพื่อให้เหลืองทั้งสองหน้านะคะ จะเห็นว่าไก่เราใกล้สุกแล้วค่ะ เนื้อเหลืองนวลแล้วค่ะ เราจะไม่ทอดไหม้ไปนะคะ สีไก่จะไม่สวยค่ะ เราจะเอากระดาษมาซับน้ำมันค่ะ แต่ลักษณะการทอดแบบนี้ไก่จะไม่อมน้ำมันมากนะคะ ทอดไปจนฝากไก่จะหมดนะคะ น้ำมันที่เราใส่ไว้ตั้งแต่ครั้งแรก จะทอดไก่ได้จนหมดสูตรเลยค่ะ เราไม่ต้องเติมต่อค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ เราเริ่มผัดหอมก่อนค่ะ ต่อด้วยแครอทค่ะ สังเกตดูว่าพอใกล้สุกนะคะ เราก็เติมพริกปาปริก้าเข้าไปค่ะ ใส่มะเขือเทศเป็น อันสุดท้ายนะคะ เพื่อมะเขือเทศจะได้ไม่เละ จะสังเกตว่าผักใกล้สุกแล้วนะคะ ผักใกล้สุกหมายถึงว่าเราอย่าให้มันสุกมากนะคะ เพราะหลังจากเราเติมน้ำซอสไปกลัวผักจะเละค่ะ อันนี้ก็คือสุกกำลังดีค่ะ เราก็เติมน้ำซอสที่เราผสมกันไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ เราสังเกตดูน้ำเริ่มข้นแล้วนะคะ ผักเริ่มสุกมากขึ้น น้ำข้นมากขึ้น เราเติมถั่วแดงลงไปค่ะ ถั่วแดงต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถั่วแดง แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ไก่เสร็จเราไม่ต้องผัดมากนะคะ เพราะไก่เราสุกอยู่แล้ว ใส่เม็ดมะม่วงเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาต้นหอมลงผัด พอผัก ต้นหอมใกล้ๆจะสลบหน่อยลักษณะนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ น้ำซอสจะเหนียวข้นขึ้น น่ากินค่ะ อร่อยค่ะ สูตรนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ โรยด้วยพริกทอดกรอบค่ะ หอมอร่อยค่ะ ขอบคุณ